สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง TNR Movie วันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Train to Busan 2016 เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา งั้นเราไปรับชมรับฟังกันเลยครับ เริ่มเรื่องมาที่ลุงคนหนึ่ง ได้ขับรถไปเรื่อยๆครับตามท้องถนน ขณะที่เขาขับรถอยู่นั้น โทรศัพท์ของเขาก็มีคนโทรเข้ามา และลุงแกก็คว้ามือไปหยิบครับ ขณะที่แกไม่ได้มองทาง รถของลุงแกก็ไปชนกับกวางตัวหนึ่งเข้า แต่ดูเหมือนว่าลุงแกก็ไม่ได้สนใจอะไร จึงขับรถออกไป แต่กวางตัวนั้นก็ไม่ได้เสียชีวิตนะครับ และยังลุกขึ้นมา ในท่าทางแปลกๆ และสีตาของกวางตัวนั้นก็เปลี่ยนเป็นสีขาว ตัดมาที่พระเอกกำลังคุยโทรศัพท์อยู่ครับ พอคุยเสร็จเขาก็ได้เปิดข่าวดู และข่าวก็เสนอเกี่ยวกับเรื่องสารเคมีรั่วไหลทำให้สัตว์ล้มตายเป็นจำนวนมาก และพระเอกก็ได้กลับมาที่บ้าน และก็ได้เอาของขวัญมาให้ลูกตัวเอง แต่ของขวัญชิ้นนั้น เขาเคยซื้อให้ลูกเขาแล้วตอนวันเด็ก มันก็สื่อให้เห็นว่าตัวพระเอกนั้นบ้างานจนลืมดูแลลูกตัวเอง พระเอกก็ถามซูอานว่าอยากได้อะไรอีกไหม ลูกของพระเอกชื่อซูอานนะครับ ซูอานก็บอกว่าอยากไปหาแม่ที่บูซาน และพระเอกก็ตอบตกลงไป วันต่อมาพระเอกก็พาซูอานเดินทางไปหาแม่โดยใช้รถไฟ พระเอกก็พาซูอานขึ้นไปบนรถไฟ ขณะที่รถไฟกำลังจะออกเนี่ยก็มีผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งขึ้นมาบนรถไฟ ด้วยอาการแปลกๆ ฉากต่อมาก็มีตาลุงคนหนึ่งที่อยู่บนรถไฟ บอกกับเจ้าหน้าที่ว่ามีคนสติไม่ดีอยู่ในห้องน้ำบนรถไฟ ช่วยไปตรวจสอบหน่อย เมื่อซูอานได้ยิน ก็ลุกจากที่นั่งและเดินไปหน้าห้องน้ำแล้วก็เปิดประตูออกมา ก็พบว่ามีคนบ้าอยู่ข้างใน ตัดมาที่ผู้หญิงที่มีอาการแปลกๆคนนั้นนะครับ ก็ได้กัดไปที่คอของพนักงานหญิงคนหนึ่งทำให้ทั้งสองกลายเป็นซอมบี้ได้เดินเข้ามาในโบกี้ที่มีพวกนักกีฬาเบสบอลอยู่ และนักเบสบอลหลายคนก็โดนกัดเข้าไปครับ ต่อมาพระเอกเนี่ยที่หลับอยู่ก็ได้ตื่นขึ้นมาก็พบว่าลูกตัวเองไม่อยู่ตรงที่นั่ง แล้วผู้คนเนี่ยก็เริ่มแตกตื่นวิ่งหนีเอาชีวิตรอดกัน และพระเอกก็พบว่าผู้คนหลายคนได้กลายเป็นซอมบี้ไปแล้ว และซูอานที่เข้าห้องน้ำอยู่ พอออกมาจากห้องน้ำก็เรียกพ่อตัวเอง พระเอกก็ได้ไปอุ้มซูอานและวิ่งหนีไป และฝูงซอมบี้นี่โอ้โหบุกมากันเป็นฝูงเลยนะครับ ทุกคนก็ได้วิ่งไปรวมกันที่โบกี้หนึ่งแล้วก็ได้ปิดประตูไว้ แล้วก็มีสองผัวเมียคู่หนึ่งได้วิ่งมา พระเอกเนี่ยก็ได้เปิดประตูให้พวกเขาเข้ามาได้ทันนะครับ และเมียของพี่บึกเนี่ยก็ได้เอาหนังสือพิมพ์ไปแปะตรงประตูเพื่อไม่ให้พวกซอมบี้เห็น พอเหตุการณ์เริ่มสงบลง ทุกคนก็ต่างโทรกลับไปหาญาติและแม่ของพระเอกเนี่ยก็โทรมาแต่น้ำเสียงดูแปลกๆนะครับเขาบอกว่าให้พาซูอานไปหาแม่เขาให้ได้แล้วก็ทำให้พระเอกรู้ว่าแม่ของเขากำลังจะกลายร่างเป็นซอมบี้และสายมือถือก็เงียบไปแล้วทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็แจ้งว่ารถไฟจะจอดที่สถานีแลจอน และทุกคนต้องลงจากรถไฟและพระเอกก็บอกให้ลูกยืนรอเขาจะไปคุยโทรศัพท์และพี่บึกเนี่ยก็ถามว่านั่นพ่อหนูเหรอทำงานอะไรอ่ะซูอานก็ตอบว่าผู้จัดการกองทุนค่ะพี่บึกก็พูดว่าไอ้พวกนี้ชอบดูดเลือดดูดเนื้อประชาชนตัดมาที่พระเอกก็ได้คุยโทรศัพท์ไปหาใครสักคนและบอกว่าเขาจะไปลงที่สถานีแดจอนและเขาก็ขอความช่วยเหลือให้ช่วยเขากับลูกแค่2คนพอรถไฟไปถึงสถานีแดจอนทุกคนก็เดินเพื่อไปยังสถานที่กักตัว และพระเอกกับลูกเนี่ยได้ไปอีกทางและคนบ้าคนนั้นก็ขอไปด้วยเพราะคนบ้าคนนั้นได้ยินตอนพระเอกคุยโทรศัพท์ว่าจะให้ช่วยเขากับลูกแค่2คน ตัดมาที่พี่บึกกับผู้โดยสารคนอื่นๆที่กำลังไปที่กักกันตัวแต่ก็พบว่าทหารทั้งหมดกลายเป็นซอมบี้ไปแล้ว ทุกคนจึงวิ่งหนีกันครับตัดมาที่พระเอกก็มีทหารนายหนึ่งเดินมาพระเอกจึงบอกให้ลูกยืนรอตรงนี้และพระเอกกับคนบ้าก็ได้เดินเข้าไปหาทหารนายนั้น และซอมบี้ตัวอื่นก็วิ่งมากัดที่ทหารนายนั้นพระเอกเนี่ยจึงหันกลับไปดูลูกแล้วก็พบว่าซอมบี้เนี่ยกำลังวิ่งมาหาลูกเขาแต่พี่บึ้งเนี่ยก็เข้ามาช่วยไว้ทันและทุกคนก็วิ่งออกจากประตูเพื่อที่จะไปขึ้นรถไฟคันเดิมพอไปถึงรถไฟตาลุงก็บอกว่าให้ออกรถเลยไม่ต้องรอใครทั้งนั้น คนที่อยู่ในรถไฟต้องรอดก่อน และเด็กหญิงคนหนึ่งก็บอกว่าให้รอเพื่อนเขาก่อน ตาลุงคนนั้นก็ไม่ได้ฟังอะไรทั้งนั้นครับตัดมาที่พระเอกพี่บึกและนักเบสบอลที่กำลังดันประตูไว้อยู่นั้นก็ดูเหมือนว่าจะไม่ไหวแล้วทุกคนก็เลยต้องรีบวิ่งออกมาขึ้นรถไฟครับระหว่างที่วิ่งซอมบี้ก็ได้มากัดนักเบสบอลบางส่วนและทั้ง3ก็ได้ไปขึ้นรถไฟทันและพี่บึกก็โทรหาเมียเมียของพี่บึกเนี่ยก็บอกว่าอยู่กับซูอานที่ห้องน้ำตู้13และบอกให้พี่บึกเนี่ยรีบมา และพี่บึกก็บอกว่ามันห่างกันแค่4โบกี้เอง ฉันจะนำและให้นักเบสบอลตามส่วนพระเอกเนี่ยคอยกันข้างหลังทั้ง3ก็ได้เข้าไปสู้กับซอมบี้ตู้แรกผ่านมาได้ตู้ต่อไปเป็นพวกซอมบี้นักเบสบอลและหนุ่มนักเบสบอลที่มาด้วยกันก็ไม่กล้าทำร้ายเพื่อนตัวเองครับ พี่บึกเนี่ยแกก็เลยจัดให้ครับพอรถไฟวิ่งเข้าอุโมงค์ทำให้พวกซอมบี้นั้นมองไม่เห็นพวกเขาพวกเขาเลยรอดจากโบกี้2มาได้ต่อไปเป็นตู้ที่3พอทุกคนรู้แล้วว่าพอรถไฟวิ่งเข้าอุโมงค์มันจะทำให้พวกซอมบี้นั้นมองไม่เห็น พระเอกเนี่ยจึงขอมือถือพี่บึกมา พอรถไฟวิ่งเข้าอุโมงค์ทั้ง3ก็ได้เดินเข้าไปในโบกี้และพระเอกเนี่ยก็โยนมือถือไปข้างหลังแล้วก็โทรเข้ามือถือเครื่องนั้นทำให้พวกซอมบี้นั้นตามเสียงมือถือไปจนทั้ง3มาถึงห้องน้ำที่มีเมียพี่บึกซูอานคนบ้าและก็ป้าคนหนึ่งอยู่ด้านในห้องน้ำและนักเบสบอลคนนั้นก็ได้ส่งข้อความไปหาเพื่อนผู้หญิงที่อยู่อีกโบกี้หนึ่งว่าเขากำลังจะไปช่วย และผู้หญิงคนนั้นก็บอกทุกคนในโบกี้ว่าเพื่อนเขากำลังจะมาช่วยแต่ลุงคนนั้นก็บอกว่าจะมาช่วยงั้นเหรอมาโดยผ่านซอมบี้พวกนั้นมาโดยไม่เป็นอะไรเนี่ยนะ ฉันไม่เชื่อเธอหรอกตัดมาที่ฝั่งพระเอกครับ พอรถไฟวิ่งเข้าอุโมงค์ ทุกคนก็ได้ปีนขึ้นไปบนชั้นวางของ แล้วก็ได้คลานไปเรื่อยๆ และพระเอกเนี่ยก็เอากระเป๋าโยนไปด้านหลัง เพื่อที่จะล่อซอมบี้ และทุกคนก็ลงมาจากชั้นวางของ และคนบ้าคนนั้นขณะที่เขากำลังจะลงมาจากชั้นวางของ เขาก็ได้สะดุดล้มลงไป แล้วพระเอกก็วิ่งเข้าไปช่วย ขณะที่พวกเขากำลังวิ่งเข้าโบกี้ถัดไป รถไฟก็ออกจากอุโมงค์พอดี แต่ทั้งสองก็วิ่งเข้าโบกี้ได้ทัน ขณะที่พี่บึกกำลังจะปิดประตูอยู่นั้น ซอมบี้ก็เอาหน้าโผล่เข้ามาพอดีทำให้ประตูปิดไม่สนิท แต่พี่บึกก็ยังดันเอาไว้ และนักเบสบอลก็วิ่งไปเปิดประตูโบกี้ถัดไปเพื่อที่จะเข้าไปหาเพื่อนเขา แต่พวกตะลุงนั้นก็ล็อกประตูไว้ ตัดมาที่พี่บึกครับ แกก็โดนกัดเข้าไปที่มือเรียบร้อยครับ ตัดมาที่นักเบสบอลคนนั้นก็พังประตูชั้นแรกเข้าไปได้ครับ และกำลังวิ่งเข้าไปในโบกี้ตะลุงมันก็วิ่งมาปิด แต่นักเบสบอลก็ยังเอาแขนสอดไว้ได้ทัน ตัดมาที่พี่บึก แกก็บอกให้พระเอกเนี่ยพาเมียแกหนีไปซะ และประตูก็พัง พี่บึกแกก็คอยกันไว้ พวกพระเอกเนี่ยก็ได้วิ่งเข้ามาช่วยดึงประตู เพื่อที่จะเข้าไปด้านใน แล้วก็ทำสำเร็จทุกคนเข้ามาในโบกี้ได้สำเร็จ แต่มีป้าคนหนึ่งไม่ยอมเข้ามาทำให้ป้ากับพี่บึกโดนซอมบี้กัดไป พอทุกคนเข้ามาในโบกี้ตาลุงคนนั้นก็บอกว่า พวกเธอติดเชื้อแล้ว พวกเธอต้องห้ามอยู่ร่วมกับพวกเรา ทุกคนในโบกี้ไล่พวกพระเอกออกไป พวกพระเอกก็ไปอยู่อีกโบกี้หนึ่ง สักพักมีป้าคนหนึ่งที่อยู่ในโบกี้กับตาลุง แกก็เห็นเพื่อนของแกที่เป็นซอมบี้ แกคงเสียใจครับ แกก็เลยเดินไปเปิดประตูให้พวกซอมบี้นั้นเข้ามา ผมนี่โคตรสะใจเลยครับ ไอ้พวกตะลุงนั้นจะได้ตายไปสักที <laughs> ตัดมาที่ฝั่งพระเอก ลูกน้องของพระเอกก็โทรมาและร้องไห้ แล้วก็บอกว่าทุกอย่างมันเป็นเพราะเรา มันเกิดขึ้นเพราะโครงการของเรา พระเอกเนี่ยก็รับทราบแล้วนะครับ พอรถไฟวิ่งไปถึงสถานีหนึ่ง รถไฟจำเป็นต้องหยุดครับ เพราะมีรถไฟอีกขบวนเนี่ยล้มกีดขวางทางอยู่ และกัปตันก็บอกว่าให้ทุกคนเปลี่ยนขบวน โดยวิ่งไปทางซ้ายมือ กัปตันเนี่ยก็ได้วิ่งไปหารถไฟขบวนอื่นครับ เพื่อที่จะขับต่อไป ตัดมาที่ตู้ของพวกตะลุงครับ ไอ้เหี้ยตะลุงแม่งยังไม่ตายว่ะ <laughs> โดยตะลุงเนี่ยแอบอยู่ในห้องน้ำกับพนักงานคนหนึ่งตะลุงเนี่ยก็ได้ผลักพนักงานคนนั้น ให้พวกซอมบี้กัด และตัวเองก็วิ่งหนีเอาตัวรอดเชี่ยแม่งเหลี่ยมจัดเลยอะหัวหมอนักนะไอ้แก ตัดมาที่พระเอกครับกำลังวิ่งหนีอยู่นั้น ก็มีรถไฟขบวนหนึ่งวิ่งสวนมาชนกับรถไฟที่จอดอยู่ทำให้รถไฟนั้นล้มเกือบจะทับพวกเขาครับ พวกเขาต้องรีบหนีออกมาก่อนที่รถไฟจะล้มทับพวกเขา แต่นักเบสบอลกับเพื่อนหญิงของเขารอดมาได้ เพราะว่าเขาวิ่งนำมาก่อน ทั้งสองจึงได้ไปเปิดประตูเพื่อหนีไป แต่ตาลุงก็วิ่งมาแล้วก็จับผู้หญิงคนนั้นโยนให้ซอมบี้แล้วเอาตัวรอดคนเดียว เพื่อนผู้ชายก็ได้สู้กับซอมบี้จนไล่ซอมบี้ออกจากขบวนไป แต่เพื่อนของเขาก็ถูกกัดไปแล้วทำให้เพื่อนผู้หญิงกลายเป็นซอมบี้ แล้วก็กัดไปที่เพื่อนผู้ชายครับตาลุงแกก็วิ่งตามรถไฟไป กัปตันที่เห็นตาลุงกำลังวิ่งมาอยู่เนี่ยจึงลงไปช่วย แต่ก็โดนตาลุงเนี่ยผลักให้ซอมบี้กัดไอ้เชี่ยเหลี่ยมจัดเลยอะแล้วก็วิ่งขึ้นรถไฟเอาตัวรอดไป ตัดมาที่ฝั่งพระเอกครับ พวกเขากำลังจะโดนรถไฟล้มทับ และพวกซอมบี้เนี่ยก็พังกระจกลงมาหาพวกเขา แต่คนบ้าคนนั้นก็เอาตัวเข้าแลกเพื่อให้ทุกคนหนีไป และทั้งสามจึงวิ่งหนีออกมาได้ แล้วก็วิ่งไปขึ้นรถไฟ และพวกซอมบี้เนี่ยก็วิ่งไปเกาะที่ด้านหลังรถไฟ พระเอกเนี่ยก็ได้เอาเท้าถีบไปที่มือของพวกซอมบี้จนพวกซอมบี้นั้นหลุดจากรถไฟไป แล้วก็ไปเจอตาลุงอยู่บนรถไฟ ที่กำลังกลายเป็นซอมบี้ พระเอกเนี่ยก็ได้สู้กับตาลุงคนนั้น ขณะที่ตาลุงจะหันมากัดเมียพี่บึก พระเอกเนี่ยก็ได้เอามือไปปิดปากไว้ และพระเอกก็โดนกัดเข้าไปที่มือครับ และพระเอกเนี่ยก็สู้กับตาลุงคนนั้นจนตาลุงร่วงไปจากรถไฟ พระเอกเนี่ยที่รู้ว่าตัวเองจะกลายเป็นซอมบี้ จึงพาลูกกับเมียพี่บึกเข้าไปที่ห้องโดยสารและบอกลาลูกตัวเอง และพระเอกเนี่ยก็ได้ไปที่หลังรถไฟ แล้วก็ทิ้งตัวเองลงจากรถไฟครับ ฉากนี้ถ้าใครได้ดูหนังเนี่ยร้องไห้ตามเลยนะครับ ทีนี้ในรถไฟก็เหลือแค่เมียพี่บึกกับลูกพระเอก จนรถไฟวิ่งมาถึงที่บูซาน บูซานเป็นเมืองเดียวที่กักกันพวกซอมบี้ได้ และทั้งสองก็เดินลงจากรถไฟ เข้าไปในอุโมงค์ โดยมีทหารสอดแนมอยู่ แต่พวกทหารก็ไม่สามารถรู้ได้ว่า พวกเขาติดเชื้อหรือเปล่า ทีแรกพวกทหารเนี่ยจะยิงแล้วครับ แต่ซูอานก็ได้ร้องเพลงขึ้นมาทำให้พวกทหารรู้ว่า พวกเขาไม่ได้ติดเชื้อ และหนังก็ตัดจบตรงนี้ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับ โอ้โห ถ้าเกิดมีซอมบี้ระบาดจริงๆ ทุกคนจะทำยังไงครับสำหรับการสปอยวันนี้ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับ ลากันไปก่อน สวัสดีครับ